กำลังเดินเข้าไปแล้วนะจ๊ะ ทางเข้าก็จะเลิศๆหน่อยนะคะ ก็ต้อง ร้อนมาก <laughs> แล้วก็เดินเข้ามาถึงที่คำชะโนดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ ยังไม่รู้ข้างในเป็นยังไงเลย เพราะไม่เคยมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟอุดรธานีแล้วนะคะ อึ๊บ เมื่อคืนเราก็นั่งรถไฟมานะคะ ออกจากที่หัวลำโพงมาประมาณ สองทุ่ม45นะคะ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมงเช้านะคะ 7:30นะคะ ก็ตอนนี้หิวมากๆเลย เดี๋ยวขอไปหาอะไรกินก่อนนะคะ หาที่พักก่อนเนาะ ก็คือผู้ร่วมทริปของเรานะคะ หันมาหน่อยค่ะ
เย
น้องน็อต้สั่งพรมนะคะ
น้องสังคมที่อะไรที่มอนเทพเอ้ย
<laughs> อ้าว
ตอนนี้เราขึ้นอยู่กันบอกไปยังว่าเราอยู่กันที่ไหน
ยังไม่ได้บอกเลย
เราอยู่กันที่อุดรนะครับ เรากำลังจะไปคำชะโนดกันแล้วตอนนี้เราก็ได้ตั๋วรถ ที่จะไปต่อรถอีกรอบนึง แต่ว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนกินข้าวกัน
โอเค ไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน ก็จะไปคำชะโนดค่ะ เฮ้ ขอกินข้าวก่อนนะคะ หิวข้าวมาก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 
แล้วถ้าไปถึงตรงนู้นเราต้องไปยังไงต่อครับ
ต้องไปอีกต่อหนึ่งนะคะทุกคน จุก ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีขนส่งบ้านดงแล้วนะคะ เราก็จะนั่งของตุ๊กๆไปนะคะวันนี้ นั่งตุกๆไปกันเถอะค่ะไปที่นู่นไกลมาก เพราะว่าเรานั่งจากขนส่งมาจากอุดรธานีมาที่นี่ประมาณ 40-50 กิโลคือไกลมาก แล้วต่อจากตรงนี้ไปอีก 18 กิโลค่ะ ไป นี่ค่ะติดต่อห้องพักตรงนั้นเลยก็ได้ข้างหน้านั้นเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่พักกันแล้วนะคะ แต่อีกแป๊บหนึ่งก็จะอาบน้ำก่อนแล้วก็จะไปคำชะโนดเลยนะคะ
ฮัลโหลครับ
ไปอาบน้ำแต่งตัวแป๊บหนึ่งนะคะ
ถึงที่พักแล้วครับผมที่จองไว้วันเนี้ย
ค่ะเราก็แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปคำชะโนดเลยค่ะตอนนี้ น็อตพร้อมยัง
พร้อมปะวะกูง่วงพร้อมนอน
อ่ะพร้อมนะคะ ไปกันเลย เราจะเดินไปนะคะ ประมาณ1 กิโลเศษๆนะคะ เพราะว่าไม่มีรถ นั่นเองนะคะ ก็ดูถนนหนทางกันเลยค่ะ
กูอยากกินกาแฟตรงนี้เป็นอะไรบ้างวะ
ก็เดินทางไปนะคะ
ลองรถด้วยไหม
อีสัตว์ ไม่ว่าแดดจะร้อนเพียงใดนะคะ เราก็จะต้องไปถึงนะคะคำชะโนดให้ได้นะคะ เพราะว่าเรามีจิตใจที่อยากจะมาตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วแล้วใช่ไหม
ปลอม เปลือก
ปลอมเปลือก คืออะไรวะ มุ่งหน้าไปเหมือนเดิมค่ะ
ข้างในเขาปิดกี่โมง
เรากำลังจะซื้อแล้วนะคะ ของบูชา นี่สวยอะเนาะ แล้วเราก็ได้นะคะเขาเรียกว่าไงนะ บายสีสู่ขวัญนี่องค์ใหญ่มากๆเลยตอนนี้ แล้วก็ถึงแล้วค่ะคำชะโนดของเรานะคะกำลังที่จะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะตอนนี้ ทางเข้าก็จะเลิศๆหน่อยนะคะ ก็ต้อง ร้อนมาก <laughs> แล้วก็เดินเข้ามาถึงที่คำชะโนดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ ยังไม่รู้ข้างในเป็นยังไงเลย เพราะไม่เคยมาเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเอาบายศรีของเราที่ซื้อนะคะ มาถวายพ่อปู่นะคะ แล้วก็อธิษฐานสิ่งที่เราต้องการนะคะ ทั้งการเงินค่ะ แล้วก็การงานได้เลยนะคะ เราก็เสร็จไปที่จุดแรกแล้วนะคะ เรากำลังเดินทางไปที่จุดที่2ค่ะ ก็กำลังเดินไปนะคะ ต้นโพเย็นมาก อ๋อเหรอ แล้วก็จะขอพรก่อนนะคะ และเราก็กำลังจะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ อยู่ข้างหลังดิฉันนะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกๆคนกับที่มะตูมพามาในวันนี้ก็คือคำชะโนดนั่นเองนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ด้วย กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับน้องมะตูมนะคะ วันนี้ก็น้องมะตูมก็จะลาไปแล้วนะคะ พบกับมะตูมในคลิปหน้านะคะนัด กลับแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> น่ารักเหมือนกัน